สวัสดีค่ะ ฝึกวันที่ วันที่สองเดือนธันวาคมนะคะ I dag er det torsdag andre desember. วันนี้วันพฤหัสบดีที่สองเดือนธันวาคมนะคะ I morgen er det fredag. พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันศุกร์ I overmorgen er det lørdag. วันมะรืนนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ วันนี้ torsdag นะคะ I går var det onsdag. เมื่อวานนี้คือวันพุธ I forgårs var det tirsdag. วันก่อนเนี้ยก็คือวันอังคารค่ะ เข้าใจมากขึ้นไหมคะ สิ้นเดือนเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ แต่ว่าครูก็ป่วยไปนิดนึงนะคะ ก็เลยหยุดชะงักในเรื่องของวันที่ ก็จะพยายามลงให้เยอะที่สุดนะคะ เจอกันคลิปวันที่สามต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ